เราไม่มีใครผิดหรือใครถูก ไม่มีใครอยากเลือกที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณพ่อคุณแม่ต้องมาเลี้ยงให้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ได้ทุกคนคือความรักและความอบอุ่นให้เขา ชี้แนะแนวทางในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควรกับวันและเวลาและเหตุการณ์นั้นๆ ที่พี่บอกว่าเราอย่าคาดหวัง เราอยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหรือสิ่งที่เราโดนกระทำมาไปใส่กับลูก ไปใส่กับลูกไปใส่กับลูก แล้วเราจะไม่ได้สังเกตเลยว่าลูกเราเครียดไหมเพราะท้ายที่สุดท่านรู้ไหมคะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้รับรู้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มโต10 กว่า เราจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราใส่เขาไป มันจะออกมาโดยอัตโนมัติ บางอย่างไม่ต้องสอนด้วยคำพูด แต่ดูด้วยการกระทำ เรียนรู้ด้วยความรู้สึก เรียนรู้ด้วยเห็นทุกวัน เรียนรู้ด้วยการกระทำในแต่ละวันที่พ่อแม่หรือสังคมให้เขา
วันนี้เป็นตัวแทนของคุณแม่นะคะ ก็อยากจะ อวยพรให้ลูกๆของคุณแม่ทุกท่านนะคะ โตเติบโตสมวัยนะคะ เป็นคนดีรักตนเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับตนเองนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ขอให้สังคมนี้ดีกับลูกแม่ทุกท่านเหมือนกันค่ะ
วันนี้พี่ในฐานะนายกแม่รุ่นพี่นะคะ วันแม่ด้วยนะคะก็ให้ทุกคนที่มีลูกหลานหรือครอบครัวที่นั่งอยู่ตรงนี้และก็ทางบ้านนะคะ ว่าให้ทุกท่านเนี่ยมีลูกที่มีแสงสว่างในตัวเอง แสงสว่างให้นำพาชีวิตลูกท่าน ทุกคนทั้งบุตรทั้งหลานนะคะให้ถ้าเมื่อไหร่ที่มีแสงสว่างนำพาในสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงไหนเขาก็ปลอดภัยอยู่ตรงไหนมีคนรักมีความเมตตาประสบความสำเร็จให้แสงนั้นนำพาในสิ่งที่ดีๆพามาให้ลูกท่านทุกคนที่อยู่ตรงนี้ณวันนี้ขอให้คุณแม่คุณพ่อที่มานั่งตรงนี้ให้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและมีความสุขสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้นานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำนม